สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มีแอปหาเงินเข้า True Money Wallet แบบฟรีๆ ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องแนะนำเพื่อน ดาวน์โหลดแอปมาดูโฆษณา สิบ ครั้ง ถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้เลย พอกดถอนเงินเสร็จเงินเข้าลบแอปทิ้ง ไม่ต้องไปดูเมนูอื่นๆ ไม่ต้องไปดูยอดเงินที่มันมากกว่านี้ เพราะว่าแอปเขาไม่จ่าย เขาจ่ายแค่ หนึ่งบาทเท่านั้น อันนี้คือยอดเงินที่กดถอนมา ซึ่งแอปนี้เป็นแบบนี้ ใครที่อยากเล่นนะคะ ไปค้นหาที่ Play Store แล้วก็พิมพ์ตามนี้ได้เลย แอปนี้ไม่มีลิงก์นะ มันหาลิงก์ไม่ได้ เขาไม่มีลิงก์ให้ ก็อ่ะ แคท แล้วก็ไปค้นหาแล้วก็ดาวน์โหลดแอปกดติดตั้ง ส่วนใครที่เล่นไม่เป็นไม่ต้องตกใจ พอดาวดาวน์โหลดมาเดี๋ยวเขาจะมีมือชี้บอกว่าเราจะต้องทำยังไง เออแล้วก็กดตามเข้าไป ไปใส่เบอร์ wallet แล้วก็กลับมาดูโฆษณาเพื่อที่จะถอนเงิน การดูโฆษณาของแอปก็คือตามนี้ นี่ค่ะ ตามนี้เลย เอ่อ ใส่ปุ๋ย อืม แป๊บแป๊บแป๊บ ใส่ปุ๋ยรดน้ำ ดูโฆษณา สิบ ครั้ง พอถึงยอด สิบ เดี๋ยวเขาก็จะให้เรามากดถอนเงิน การถอนเงินของแอปจะอยู่ข้างบน นี่ค่ะ การถอนเงินของเขาจะอยู่ตรงนี้ เราก็กดเข้าไปแล้วก็กดถอนเงิน หลังจากนั้นก็รอไม่นานเงินก็เข้า ในหน้าการถอนเงินไม่ ไม่สามารถ เอ่อ ขึ้นให้ดูได้ เพราะมันจะขึ้นจอดำ แต่ว่าใครที่เคยเล่นเกมประมาณแบบนี้อยู่ก็ ก็ ก็ลองเล่นดูก็ได้จริง ส่วนเมนูอื่นๆไม่ต้องสนใจนะคะ เพราะว่าแอปเนี่ยเขาไม่จ่ายหรอก เมนูอื่นๆเขาจ่ายแค่ยอด หนึ่งบาท แล้วก็ลบแอปทิ้งได้เลย ใครไม่ซีเรียสลองสมัครเล่น ลองดาวน์โหลดแอปมาเล่นดู แต่ถ้าเราซีเรียสเรารอเว็บอื่นหรือแอปอื่นก็ได้ เดี๋ยวจะพยายามมาลงให้เรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับการมาแนะนำแอปฟรีที่ได้เงินฟรีไม่ต้องลงทุนไม่ต้องแนะนำเพื่อน ใครชอบก็ฝากกดติดตามไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ